แล้วผมก็ได้สิ่งที่ผมสั่งกับน้องเขาไว้นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ของกลุ่ม NMAX Travel นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตากัน ชุยนะครับ นี่มาอะไรอุ้ยให้มาทั้ง2แผ่นแน่โอ้โห3แผ่น อันนี้ ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เป็นกลุ่มที่ทำสติกเกอร์ได้สวยมาก เดี๋ยวผมจะไปติดที่รถผมด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองเข้าไปที่ Facebook พิมพ์ว่า NMAX Touring Thailand แบบนี้นะครับ แล้วก็เขามีขายจำหน่ายอยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับใครที่ขี่สกูตเตอร์นะ NMAX นะครับ ก็ สวยครับ ถ้าเอาไปติดที่รถนี้รับรองว่า สวยแน่นอนนะ ให้มาตั้ง3อันเนี่ย thank you มากครับน้องเบนนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราได้รับ ผลิตภัณฑ์อีกแล้ว <laughs> เดือนนี้จ่ายกันสะบันทันแรกเลยครับผม เป็น ยางของ NMAX นะครับผม แต่มี Aerox มาจอดทำไมเนี่ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวกันนะ โดยมีพี่ปิยะเป็นผู้ช่วย <laughs> ในการแกะ มีอีกอันหนึ่งตรงนี้ น่าจะเป็นล้อหน้านะเพราะดูเล็กกว่า ปึ๊บ โอเค ว้า อย่าถามว่าที่ไหนครับผม Lazada เช่นเคย นะสุดยอด อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ตังค์นะ ครับหนึ่งอันนี้ได้เป็นยางหลังนะครับ เป็นของอะไรยี่ห้ออะไรเรามาดูกันนะครับ unbox โอ้ย มีจะเข้ามือก่อนนะครับผม ไม่ได้มีความคมอะไรนะ
แหกแล้วมือ
ไปครับ นะยี่ห้ออะไรครับนี่ ERC เฮ้ย IRC
เฮ้ย IRC
อันนี้ได้รับการแนะนำมาจาก คุณพี่เอ๋ครับพี่เอ๋ บอกว่าดีมาก นะครับเดี๋ยวจะเป็นล้อที่จะใช้เที่ยวในช่วงสิ้นปีนะครับอะไรวะเนี่ย นั่นนี่มียามาฮ่ามาข้างล่างด้วย บ้านๆนะอย่าคิดว่าอันนี้เป็นเบอร์130 70นะฮะ13 นิ้ว โอ้ยหอนด้วยเอ้ยไม่ไปเนาะใกล้ไม่ไปนิดนึง อ่ะ ผมว่าพี่
โหลุ้นตอนนี้ลุ้นมากเลย
คัดก่อน <laughs> โอเคตอนนี้นะครับเปิดแล้ว อันนี้ จะเห็นว่าลายมันเป็นลายอัปเกรดมาจาก ของเดิมของ NMAX นะครับก็ จะดูอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมว่า เท่าที่จับดูก็พอได้นะแต่เนื้อไม่เหมือนของทิมสันนะทิมสันจะดูมีเนื้อตุ๊กแกนิดนึง
อือฮึ
แต่เนี้ยจะไม่มีนะจะเป็นยางเรียบๆปกติแต่ว่าดอกมันเยอะ อาจจะเหมาะกับสำหรับไปลองลุยดูนะครับส่วนของทิมสันเนี่ย ดูมันเป็นแนวแบบทางเรียบสปอร์ตซะเยอะนะครับ ก็เลย ลองเปลี่ยนดูนะแต่เก็บไว้ไม่ได้ไปขายใครนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ ก็ขอลอง IRC สักหน่อยหนึ่งนะครับ นะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชื่อรุ่นมันชื่ออะไร อันนี้ rotation ด้านนี้คือหมุนด้านนี้นะ
อ่าอันนี้นะครับ
ไม่ใช่ แค่นี้เห็นอย่างนี้เหนื่อยนะเนี่ย
ใช่เหรอ ดูตามร้านนี่เขาแบบ อืม
รูดแป๊บเดียวรหัสของมันคือ
อืม
STC003 ถ้าเราน่าจะเป็น STC001 นะให้เป็นความรู้อันนี้มีทั้ง
อืม
Aerox และ NMAX นะครับบอกก่อน
อืม
รหัสมันคือ SCT003 นะครับเอ๊ะแต่จำได้ไหมมันชื่อโมบิอะไรสักอย่างไม่ใช่หรอวะไม่เห็นมีเลย
โมบิมิยาบิป่ะ
มันไม่ มันหมดมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ
มันอยู่คนละด้านนะ
เอ้ยหยิบไปหามันจะมีดบาดมืออีก
มันยากมันเย็น
ล้อหน้าไม่เอาล้อหน้าไม่เอา อ่ะดูครับ นี่คือเต็มมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปีการผลิตนะครับ63ปี18นี่ตรงนี้ชี้ ปี18คือ14418ก็คือวันที่4เดือน4 2018หรือเปล่าเขาไม่รู้ นะครับ
ก็เดาเอาไป
อันนี้เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดู แล้วมารีวิวว่าเป็นยังไงอันนี้เบอร์130นะต้องบอกว่าของ ทิมสันเนี่ย140นะครับมันก็จะใหญ่กว่าอันนี้ก็จะ เล็กกว่า นะครับ แต่ถ้าที่บอกตรงว่าถ้าจับแบบ first impression นะครับสัมผัสแรกนี่ผมว่า มีความรู้สึกว่าคุณพี่ปิยะลองจับดู มันจะรู้สึกว่าเหมือนตัวของทิมสันก็จะดูเนื้อดีกว่านะ
ใช่ใช่มีหน้า
อันนี้มันดูธรรมดา
สัมผัสได้ยังอืม
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่คือมันดูธรรมดานะครับก็เป็นยางปกติที่เราใช้กันนั่นเอง
ใช่
เนาะก็ประมาณนี้ลองวางดูอันนี้ต้องบอกว่าราคามันไม่แพงนะ ก็สั่งได้อยู่ประมาณ เส้นละพัน ถ้าเส้นหน้าจะเป็นผมซื้อแยกมาเส้นหน้าจะเป็น 1,092 บาท
มีเศษด้วยนะ
ไอ้ล้อหลังเนี่ยจะแพงกว่าคือจะเป็น 1,100 อ่ะมันตั้งไว้ 1,300 แล้วมันกดรหัสลดราคาได้อีก
อืม
ฉะนั้นก็ถูกนะครับมันก็เป็นยางถูกนะก็คิดว่ามันก็ประมาณนี้พอเราแกะแล้วนะครับก็จะประสบพบเห็นว่า
อันนี้พอเรา
<laughs> ลายไม่เหมือนกันครับนี่ของยางหลังจะเป็นลายแบบนี้นะ แต่พอดู อันล้อหน้าครับเป็นไง แบบมีเส้นๆอันนี้จะเป็นรหัส STC SCT 001 นะครับลายจะเป็น มันจะเหมือน Aerox ปะ
ไม่เหมือน
คล้ายๆปะ ไม่เหมือนนะครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลย
ก็คือแต่พออันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นลายคล้ายๆคล้ายๆทั่วไปนะอันนี้เหมือนคล้ายๆมิชลินนะ ทรงคล้ายๆของมิชลิน
อืม
แต่มิชลินจะดอกเยอะหน่อยแล้วก็เนื้อยางก็อย่างที่บอกคือรู้สึกธรรมดา
ใช่
จับแล้วรู้สึกธรรมดาอันนี้รีวิวแบบไม่ได้ตังค์นะถ้าได้ตังค์ก็จะพูดว่าก็ได้อะ แต่บอกตรงว่ามันรู้สึกธรรมดานะ แต่ว่าต้องลองขี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปตัดสินนะ อันนี้ผมต้องบอกว่ายังไม่ได้ใช้ขี่นะโอเคแล้วเดี๋ยวลองมาดูตอนที่ขี่แล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวช็อตขี่ค่อยว่าอีกทีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดลูกกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของพวกเรานะครับ